จ้ะ <coughs> ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมเราดงชมพูเทพนิมิตนะตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาเนี่ย โดยหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยนะจะมาขออนุญาตนะขออนุญาตนะจ๊ะพูดในเรื่องของธรรมยุคใหม่ยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะ เนื่องจากว่า อะไรเนื่องจากว่า พระสงฆ์เราผู้ผู้สอนศีลสอนธรรมเราไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้านะเท่าเท่าที่รู้ในในการคอมเมนต์มาเราจะรู้เลยว่าที่คอมเมนต์มาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องพระสงฆ์เป็นส่วนมากว่า เขาไม่รู้จักธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยช่างเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงน่าเวทนามากจริงๆอ่านหนังสืออ่านตำรามามากนะรู้ตำราหมดเลยนะแต่ว่าไม่รู้ธรรม มิน่าล่ะจึงมีคำกล่าวที่บอกว่าใครรู้อยากรู้ธรรมต้องขย้ำคัมภีร์นั่นหมายถึงว่าถ้าเราไม่อ่านตำราไม่อ่านคัมภีร์เราวางคัมภีร์ไว้แล้วไม่สนละนะเรามาอ่านจิตอ่านใจของตนเองมาดูดูแลจิตดูแลใจของตนเองแล้วเราจะบรรลุธรรมเราจะรู้ธรรมมากกว่ากับการที่เราไปอ่านเพราะถ้าไปอ่านตำราคัมภีร์แล้วนั้นมันเหมือนกับเอาอะไรไม่รู้มาตามมาปิดหูปิดตาเราเหมือนเอาพระพุทธรูปอย่างเงี้ยมาตามปิดหูปิดตาเราอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็จะหวงพระพุทธรูปมากนะเหล่าพระสงฆ์เขาบอกว่าพระสงฆ์เป็นอ่าเป็นตัวแทนของพระพุทธโคดมใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอยู่ในสมัยพระพุทธโคดมในยุคของพระพุทธโคดม นะเขาเขาห้ามมาพูดเรื่องพระศรีอริยเมตไตรเรื่องยุคของพระศรีอริยเมตไตรนะมันยังไม่หมดยุคอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าพระสงฆ์เองไม่รู้ว่า ศาสนาพระพุทธโคดมนั้น สิ้นไปละ สิ้นไปศาสนาสิ้นไปตัวศาสนานั้นสิ้นไปเพราะอะไร มันเป็นเป็นศาสนาเป็นหลักธรรมคำสอนที่วางไว้ให้มนุษย์ปฏิบัตินะ วางไว้ให้มนุษย์ปฏิบัติคำสอนพระพุทธเจ้าเขียนอ่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ไม่ได้เขียนพระพุทธเจ้าบอก เป็นร่องเป็นรอยของพระพุทธเจ้าไว้เนี่ยสั่งสอนไว้เนี่ยท่านสั่งสอนไว้นี่จารีตของท่านนี่ท่านพระทำเป็นร่องเป็นรอยของท่านไว้นะ ไปทางนี้นะทางไปสวรรค์นิพพานถ้าอยากหลุดพ้นนะให้ไปทางนี้พระพุทธเจ้าบอกไว้ไปทางนี้นะไปทางนี้ทางนี้นั่นทีนี้คนเรา พระเราก็ไม่ไปตามร่องตามรอยของพระพุทธโคดม ร่องรอยของพระพุทธโคดมก็คือว่า มีใครบ้างนะที่ไม่รู้ธรรมบางทีพูดไปพูดไปนามากหลายหน้าเรื่องธรรมะของพระเจ้าคือธรรมวางใช่ไหมทำทำวางรูปวางสังขารวางรูปวางกายวางสังขารไม่ติดอยู่ในอ่าไม่ติดอยู่ในกายสังขารน่ะหมายถึงว่าไม่ติดอยู่ในกามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อ่ะไม่ติดอยู่ในรูปรูปก็คือพระพุทธรูปใช่ไหมรูปนั่นรูปนี่รูปปั้นรูปอาจารย์นั่นอาจารย์นี่นี่คือรูปมองเห็นรูปมองเห็นรูปเนี่ยรูปนั้นรูปนี้ไม่ติดไม่ติดนั่นหมายถึงว่าเราไม่เอามาใส่ใจเราไม่เอามาประพฤติปฏิบัติตามว่าให้ไปกราบพระพุทธรูปนะอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นคือเราไปติดพระพุทธรูปกายเราไม่ติดนะแต่ใจเรามันติด สิ่งที่ไปติดพระพุทธรูปนั้นคือใจไปติดเครื่องรางของขลังนั่นคือใจ ไม่ใช่กายไปห้อยต้อนแต้นนะนั่นแหละทีนี้จิตพอพอจิตเราไปติดห้อยต้อนแต้นนะบอกเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมนั่นแหละทีเนี้ยก็เรียกว่าติดรูปนะติดติดดินติดน้ำติดลมติดไฟนะติดรูปก็คือติดดินติดดินเขาเอาดินเอาหินเอาปูนเอาทรายมาปั้นเขาเรียกว่าติดดินนะติดดินติดน้ำติดลมติดไฟเห็นไหมนั่นแหละแล้วบางบางคนก็บอกว่าติดลมไปนั่งดูลมไงนั่งดูลมหายใจเข้าออก มึงไปสั้นกูก็ตามมึงมึงไปยาวกูก็ตามมึง ติดลมไปติดมันทำไมลมหายใจมันเป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วมันต้องหายใจไม่หายใจหยุดหายใจเมื่อไหร่คือตายใช่ไหมนั่นแหละเราก็ไปติดลมนะติดรูปติดลมติดเสียงติดกลิ่นติดกลิ่นก็คือว่าเขาพยายามที่จะให้เราติด อันนี้ก็สวยอันนี้ก็งามอันนี้ก็เสียงเพราะติดเสียงก็คือติดเนี่ยติดสวดมนต์เนี่ยไง ติปิโสภควาบุรพารสมิงพระพุทธคุณังเนี่ยคือเรียกว่าทำให้เราหลงเสียงไงหลงเสียงประกวดเสียงกันหลงเสียงกันนะเขาเรียกว่าหลงเสียงติดเสียงติดกลิ่นก็คือกลิ่นพระพุทธรูปเอาน้ำหอมมาพรมพระพุทธรูปหน่อยนะ เราจะได้มีความสุขความเจริญเช็ดถูให้เพื่อนเลื่อมมอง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 นะเราจะได้จิตใจของเราจะได้แจ่มใสนะที่จริงแล้วนั่นธรรมะพระพุทธเจ้าให้เอามาขัดจิตขัดใจของเรามาขัดนะมาขัดสีชวีวันจิตใจของเรามันก็เลยขัดใจของผู้ที่ว่าติดรูปติดติดรูปรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไงมันก็เลยติดมันก็เลยขัดใจเขาคือต้องการที่จะเอาธรรมะเนี่ยมาขัดจิตขัดใจให้มันสะอาดแต่มันก็เลยไปขัดใจของผู้ที่เขาทำธุรกิจเกี่ยวกับพระพุทธรูปที่เขาเคยกราบเขาเคยไหว้เขาเคยวิงวอนเขาเคยขอทั้งทั้งที่ตัวเองก็ขอไม่เคยได้สักทีนี่เลยเรียกว่าคนไม่รู้ธรรมคิดว่าคิดเอาเองว่าเป็นธรรมของพระพุทธโคดมเพราะเราปั้นพระพุทธโคดมขึ้นมากราบมาไหว้เราก็เลยว่าเป็นสมัยยุคพระพุทธโคดม ก็เลยต้องกราบพระพุทธโคดมคือกราบรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วนั้น พระพุทธโคดมไม่ได้ฝากธรรมะไว้ที่รูปปั้นเพราะธรรมะนั้นคือหลักการดำเนินชีวิตหลักการอยู่ร่วมกันอย่างไรให้พ้นทุกข์ คำสอนของพระพุทธเจ้าคือเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรให้พ้นทุกข์หลักการพ้นทุกข์เข้าใจไหมไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นในขณะที่เราเราอยู่กับครอบกับครัวกับประเทศชาติกับบ้านเมืองกับหน้าที่การงานที่เราต้องข้องแวะข้องเกี่ยวกับคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นบริเวณบริบริบทรอบกายเราเนี่ยนะเราจะอยู่กันอย่างไรให้มีความสุข ให้ให้เราพ้นทุกข์เรียกว่าหลุดพ้นคือพ้นทุกข์นะโลกโลกนี้คือโลกแห่งความทุกข์เราก็สรุปให้ง่ายๆว่าเราไม่ติดโลกการไม่ติดโลกก็คือ เราไม่ติดรูปติดรสติดรูปติดกลิ่นติดเสียงเห็นไหมรูปรสกลิ่นเสียงไม่ติดนั่นแล้วทีนี้เขาเอาทั้งรูปมาให้เราติดเขาเอาทั้งกลิ่นหอมของธูปของเทียนมาให้เราติดดอกไม้ใบตองติดของสวยติดของงามพระพุทธรูปไม่ติดคือโลกนะโลกเขาจะมาหลอกเราให้เราไปหลงติดของสวยของงามแล้วก็ปั้นให้มันมางามๆนั่นคือ โลกโลกโลกปั้นโลกปั้นคืออะไรมนุษย์ปั้นมนุษย์คือตัวโลกไงมนุษย์ปั้นขึ้นมาปั้นแล้วก็หลอกเราให้เราไปติดไงถ้าเราไปติดของ